สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราสองคนครับMaUdom Starครับอยู่ที่ ตลาดนัดช่องจอมนะเป็นตลาด ซื้อขายสินค้าระหว่างชายแดนกัมประเทศไทยกัมพูชาครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอช่องจอมนะครับ วันนี้เราจะพาไปดู สินค้า ต่างๆที่มีขายตาม ตะเข็บชายแดนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก สินค้ามือสองแล้วสินค้าราคาถูกทั่วไปนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง รองเท้า รองเท้าแฟชั่น ไปดูทางเข้ามันก่อนมีทางเข้าอยู่นะ อืมรองเท้า
คนไปได้ไหม
นี่รองเท้า กลับมาค่อยมาดูไปดูหลายๆที่ อืม เฮ้ย ดูสิมีป่ะ
เกี่ยวตายด้วยมั้ย
วันนี้ก็เป็นวัน ธรรมดานะครับ วันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์ที่เราถ่ายอยู่นี่เป็นวันจันทร์นะครับซึ่งคนก็จะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ได้ยินเป็นไรไม่ได้ยิน เอาล็อกไหนก่อนดี เอาในร่ม นี่นะ ก็ มีครบนะต้องบอกว่ามีทั้ง
ของกินของใช้
ของกินของใช้
แค่สากกระเบือยันเรือรบ
เออมีหมด
นี่ก็ได้กิน
อืม อุ้ยมีแมงดาด้วยนะ เห็นซื้อเก้าอี้ไปนั่งเรียน หลบหลบ ไป กินของใช้
เยอะๆนะเยอะๆนะ
นี่มีก๋วยเตี๋ยวมาขายให้กลางตลาดด้วยนะครับ นะไม่มีทางไป เออ ไหนอ่ะไปทางไหน เออตรง ตรงนี้ไหม โอเค ของก็เยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปดูอะไรก่อน ก็เดี๋ยวพาเดินไป
เรื่อย
เรื่อยๆ จะมีอะไรให้ดูก็ก็ดูไปนะครับ อุ้ยนี่เก้าอี้
ซื้อหอยหนูดิ
ใช่ลืมถามมันเท่าไหร่
นี่ไง
สายแคมปิ้ง
ที่เคยอยาก
แบบนี้เหรอ
อืม
ที่อยากได้นะ
ที่เคยใช่
อืม อุ้ยนี่เก้าอี้แคมปิ้งอ่ะ สวยอ่ะ เออ
อันนั้นกี่บาท
ไม่รู้
หมดเลยนะ มีเยอะอยู่หรอก
อืม ไปไม่เห็นคนขายแล้วแคมปิ้ง เยอะนี่สายแคมปิ้งเขาอยู่ตรงนี้อืม <coughs>
สุดแล้วนี่
ก็เดินไปดู เป็นพรมไหมเธอ พรมไหมไว้ไลฟ์สดไหม
ไหนเมื่อกี้อ่ะ
ก็นี่ห้อยพรมนี่เหรอหรืออะไร หรือผ้าม่าน ได้ไหม
ผมบางๆ
โอ้ยคุยหมดแหละไม่เอามันไม่หนาไม่มีน้ำหนัก
ตรงนี้เราในนี้มันใหญ่อยู่อยากได้เล็กกว่านั้นมีปะ
ที่เป็นหญ้านะมีนะ
เออย่าอยู่นะ
เอาอีหนูไปตากไว้อยู่ในตุอยู่ในข้างข้างรั้ว
อืมรองเท้า
คู่ละห้าสิบบาท
ฉันสั่งไม่ได้เจ้าเล็กอะไร
ได้จริงนะ สั่งมาจากไหน
สั่งใน TikTok โบ๊ทแพ็คเกอร์เขารีวิวมา
อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้ากับอุปกรณ์ไอที แล้วก็ของกิน
สุดแล้วตรงนี้
กำลังทางนู้นเขากำลังก่อสร้าง สุดละไหนไปดู
เฮ็ดขาวดอง
อืมนมนี่ไงครกอยากดูครก
ข้างนอกมันจะได้ใกล้ๆที่ไม่ถึง
บอก มันหนัก อืม
อืม
อืม เครื่องจักสานก็มี ของเล่น <coughs> พวกโซนเครื่องเสียง เครื่องมือช่าง
ใช่นั่นเรื่องงาน
อ๋อ ฮะ
อะไร
อืม ใส่อะไร
ไม่รู้ เนี่ย
อืม ประมาณต้องมานังลึกมานังดู ห่อข้าว
กระบวย
อืม บัวไปตักอะไร
น้ำสับปะรด แม่ดูงาน
อืม
จะได้ดูความสวย
คิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรนะ
คือมันเยอะมาก
ของเยอะ
บิ๊กไหม
เดินดู
วินี่อะไร
ที่ดักหนูอันนี้
เอาไว้ใส่อะไร
ที่ดักหนูเวลาหนูอะไรมา โอ้ อุปกรณ์กีฬา อะไร ฮะ <coughs> ฮะ
ใหญ่ดีเนาะ
คืออะไร อุปกรณ์กีฬา
อยากได้เนาะ
<coughs> สบู่
เป็นเป็นแพ็คๆเลย
ของใช้
ถูกมาก พูดอะไรนะ น้องยังไม่ได้
ไม่เอา เยอะแยะแล้วซื้อบ้านแล้ว
ได้ไหม
ที่นอนไหมอยากเปลี่ยนที่นอน เอาไว้ซื้อ
รองเท้าเขาไม่ซื้อ <coughs>
เราอยากได้กระเป๋าแบบซักผ้าของเขาไหม
ไปใส่อะไรไม่ใช่ผ้าคา
มันยาก
ซื้อแล้วมีแล้ว
ของ
<coughs>
ปัง แฮปปี้
ไม่ได้ต้องใช้แบบลบลบ อืม สารพันของเก่ามีเยอะแยะ อืม ตอนนี้เราอยู่ในโซนเครื่องมือช่างนะ ผ่านมาแล้ว
ไม่มันรวมๆคือแต่ละล็อกแต่ละล็อกก็มีทุกอย่าง
รวม แล้วแต่ร้าน อ๋อ แล้วก็ขายมอไซค์ด้วยใช่ไหมเนี่ย ล็อกกลาง อืมอืม วันนี้เสื้อเก่าไอเสื้อทะเล สงกรานต์แล้วเธอนี่ใส่ไหม ซื้อใส่ไหม อืม เป็นไง
อ๋อน้ำซื้อหม้อ
โอ้ ตรงนี้ตรงนู้นเขาน่าจะกำลังสร้างใหม่กำลังจะ ปรับปรุงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ย จะอลังการมากกว่าเดิม ตรงนี้จะเป็นชั่วคราวเฉยๆนะ นี่เห็นไหมส่วนเมื่อเมื่อก่อนมันจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่นี้เขาทุบแล้วก็สร้าง อาคารใหม่นะ ก็น่าจะสักอีกประมาณสัก สองสามปี ก็จะได้เห็นตลาด ช่องจอมที่ full option มากกว่าเดิมนะเนี่ยดูใหญ่มาก เมื่อก่อนผมมาผมจะตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ อืม เดี๋ยวไปดูโซนถัดไปนะครับ ได้ไหม
หม้อหุงแล้วก็หม้อหุง
นี่แบบนี้เหรอ ที่จะเอาไป
ที่เขาทำต้มมาหม้อหุง
นี่อ่ะ
เล็กนะ
ราคาสามตัวร้อย ก็ไปโซนข้างนอกก็ถามดูเก้าอี้เท่าไหร่
ที่นอนมีได้จ้ะ
สุดสุดท้ายแล้ว ถามว่า
แบบนี้เท่าไหร่คะ ร้อยแปดสิบ
เอาไหมเอากี่ตัว
ไม่รู้
ลดได้ไหมพี่ เอาสองอัน
สองอันสาม
ร้อยแปดสิบมันสามร้อยหกสิบลดสิบบาทเอง โอ้ อ๋อ ร้อยแปดสิบ <coughs> เอาสองตัว เอาสีไหนอ่ะ
เอาสีเหมือนกันแหละ
สีแดงนี่แหละ มันจะได้ไม่แย่งกันเหรอ
เขียว
สีเขียว เอาเอาเหมือนกันเลยสีเขียวสองอันเลยเหรอ
เออ
เอาดิ นี่นะจะเป็นแบบนี้อ่าสวยเอาเลือกเอาเถอะ เอาสองอัน
เราไม่เหลือเงิน
เอาสองอัน อ่า คุณพี่เขาลดให้สิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบบาทจากปกติสามร้อยหกสิบบาท ลดพิเศษแล้วนะ สามร้อยห้าสิบบาทเอ้ยมีตังค์ไหม
อืม
โอนเอาได้ไหม พี่โอนได้ไหม
มี อ่า
มีเหรอมัน
เออ
มันถึงกับสามร้อยมันนี้สามร้อยถ้วนนะ
มันมีพันอยู่
ไหนแบงค์พัน
อืม
อ๋อสามร้อยหกสิบอ่าโอเค อ่า คลิปนี้
ได้สองอัน
มาเพื่อการนี้นะมาซื้อเก้าอี้แคมปิ้ง ให้เด็กอ้วนโอเค
ไป
มีอะไรต้องเอาอีกไหม จริงๆ
จะไปแคมป์ที่ไหน
<coughs> นมจริงๆก็อยากได้ไอ้ตัว
อะไร
พรมวางเท้ารถอยู่นะ
คุณวางฮารุเป็นแบบไหน
แบบพื้นพื้นพื้นรถอ่ะ
มันมีที่ไหน
นั่นแหละก็ยังหาไม่เจออยู่ ที่มันเหยียบเท้าเหยียบนะ
ที่เรามีอยู่มันไม่ได้หรอ
มันหยามันเปื้อนดินอยากได้แบบของไอ้ขนเงินนะ
อ๋อที่มันมีไอ้ขึ้นมา
ขยุยขยุยอ่ะใช่ใช่แบบนั้นอ่ะมันจะเหยียบดีกว่า ถ้ามีแต่แต่ไม่เห็น เรียบร้อยเก้าอี้แคมปิ้งทหาร
ก็มีแค่นั้นแหละ
ไปดูทางนู้นไหมหรืออะไร
ป้าจะตัวไหม
รถเราออกอยู่ทางนู้นไปทางนู้นก็ได้ อ่าเดี๋ยวเรา
นี่ดูหม้อสิ
เออจะไปมาดูโซนหม้อก่อน
อยากได้หม้อ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูโซนนู้นต่อ ไหนหม้อ โอ้นี่เป็นโซนที่นอน เสื้อผ้า อ๋อ ได้ไหม
มีกี่รุ่นคะ ไม่มีรุ่นเดียวค่ะ
ไม่มีไซส์ใหญ่กว่านี้หรอ
อันอันนี้คือใหญ่สุดแล้วเหรอคะ อันนี้กระดาษกันแล้วก็มีแต่เบอร์เดียว แล้วมันมีตัวที่บาทธรรมดามันมีข้างล่างแล้วอัน
หม้อ หม้อนี้เหรอ
ใช่หม้ออุ่นหม้อแกงมันมี
มันก็ก็ยังเล็กอยู่
อันนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ร้อยหกสิบนี่ร้อย อันนี้ร้อยแปดสิบนี่ร้อย เห็นมันตัวลึกได้เออเอาเห็นมันตัวให้แต่มันตัวลึก ขอดูถ้วย ถ้วยตาไก่
ไหน
นี่ค่ะ สวย เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
ปีไหลลูกนะคะ ใหญ่กว่านี้ก็ไม่มี อันนี้มันมีแต่หม้อกระดาษเดียวค่ะพี่ อ๋อ
เดี๋ยวรอดูหนูคุณนายเขาเลือกหม้อไว้อุ่นไว้ต้มมาม่าก่อนนะ
ขอเท่าไหร่นะ ร้อยแปดสิบ
ให้ร้อยยี่สิบ
ร้อยห้าสิบ
เอาละห้าสิบ
อืม อันนี้ไปทำอะไรได้อะ
บัวลอย
บัวลอยบัวเหมือนดอกบัว
อยากได้ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไว้นั่นแหละ ไม่เอา โอ้
ช่วยใส่นี้ใส่อะไรดี น่ารักดี
เป็นของหวานแหละแค่นั้นแหละ
ของหวานแกงกับอีกนึงก็หนักต้น ทำต้น
โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะก็ พอกันแค่นี้ครับปิดคลิปกันที่ร้านหม้อนี่นะฮะมันอยู่ที่ตลาดช่องจอมนะถ้าใครสนใจ อยากจะมาชมนะก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์